เมื่อคืนนี้เนี่ยมันมีเหตุระทึกเอาอีกแล้วฮะระหว่างสองมูลนิธินะครับที่ไปจัดการเรื่องของศพที่โรงพยาบาล หลายคนก็บอกแย่งศพกันอีกแล้วนะครับมีปัญหากันถึงโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่คุณผู้ชมครับเผชิญหน้ากันเรียกว่าดุเดือดนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะฮะเห็นว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยยังตามไปถึงมูลนิธิของคู่กรณีด้วยไปดูเหตุการณ์ระทึกครั้งนี้นะครับ
อืม
เหตุการณ์นี้จริงๆถ้าย้อนไปที่มาเนี่ยมันเริ่มจากการแจ้งเหตุตั้งแต่ประมาณสักทุ่มหนึ่งก่อนของเมื่อวานนี้นะฮะว่ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในอำเภอสารพีและอุบัติเหตุนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งรายหลังจากนั้นครับหน่วยกู้ภัยเพชรเกษมสาขาเชียงใหม่เขาไปถึงที่เกิดเหตุเป็นหน่วยแรก ร้อยเวรเจ้าของคดีก็เลยมีการออกใบส่งศพบอกว่าให้นำศพไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ หลังจากนั้นครับ ไม่นานฮะปรากฏว่า มีอีกหน่วยหนึ่งนะฮะชื่อว่าหน่วยกู้ภัยรวมใจมาถึงที่เกิดเหตุฮะ แต่ปรากฏว่าพอหน่วยกู้ภัยเพชรเกษมเนี่ยเขาถึงก่อนใช่ไหมเขาก็บอกว่าเฮ้ยร้อยเวรออกใบส่งศพมาให้ทางกู้ภัยเพชรเกษมแล้วก็เลยบอกว่าให้มูลนิธิรวมใจเนี่ยนะครับสามารถนำศพไปส่งแทนได้เลยถ้าอยากจะนำไปส่งแทน ปรากฏว่าหน่วยกู้ภัยรวมใจที่มาทีหลังเนี่ยก็บอกไม่รับแล้วก็กลับออกไป หน่วยกู้ภัยเพชรเกษมก็เลยนำศพดังกล่าวไปส่งที่แผนกนิติเวชมหาราชนครเชียงใหม่ แต่ปรากฏจุดที่มันมีการปะทะกันฮะมันอยู่ช่วงขากลับคุณผู้ชมครับ เขาบอกว่าขากลับออกมาเนี่ยปรากฏมันมีรถตู้คันหนึ่งนะฮะ จริงๆแล้วเป็นรถกู้ภัยของอีกสมาคมหนึ่งชื่อสมาคมกู้ภัยร่วมล้านนาเชียงใหม่ แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วร่วมล้านนาเชียงใหม่เนี่ยก็คือพันธมิตรเดียวกับกู้ภัยรวมใจนั่นแหละ
อืม
ขับเข้ามาที่โรงพยาบาลมหาราชแล้วก็มาขวางรถของกู้ภัยเพชรเกษมขวางอย่างนี้เลยแล้วก็เกิดการเผชิญหน้ากันตามคลิปนี้ลองดูฮะ
นะครับ
เป็นอะไรกัน
เดี๋ยวพี่ไปคุยกับเจ้าของเขตแล้วกัน
ไม่แล้วมึงมาทำอะไรกัน
เอาก็ผมก็มาก็มาคุยเจ้าของเขตก็แล้วกันพี่ มาคุยกับเจ้าของเขตแล้วกัน
พี่ พี่ใจเย็นๆค่ะ
ไม่คุณมาปิดผมก่อน คุณมาปิดผมก่อน คุณมาปิดผมนะ ถ่ายคลิปไว้
เออ มึงดูคนของมึงไอ้บอล มึงดูคนของมึง
อ๋อ
อ๋อ
นี่ย้ำอีกครั้งนะตอนแรกคนที่ไปถึงก่อนคือเพชรเกษมใช่ไหม
ครับ
กู้ภัยเพชรเกษมเนี่ยเขาก็ไปรับศพกำลังจะออกมาแต่ปรากฏว่านี่ฮะกู้ภัยร่วมล้านนาซึ่งเป็นพันธมิตรกับกู้ภัยรวมใจเนี่ย ขับมาขวางนะฮะรถของหน่วยกู้ภัยเพชรเกษมที่โรงพยาบาลเลยเกิดการโต้เถียงกันแบบนี้ต่างฝ่ายต่างไม่พอใจเกิดการกระทบกระทั่งกันเนี่ยฮะคลิปจากกล้องหน้ารถคันนี้จะเห็นชายคนหนึ่งอยู่ในกลุ่มของกู้ภัยเพชรเกษมเนี่ยเหมือนกับถือท่อนเหล็กเข้ามาข่มขู่รถของทางกู้ภัยสมาคมร่วมล้านนา เกิดการปะทะคารมขึ้นแล้วก็ต่างฝ่ายต่างบันทึกภาพแหละทีนี้นะฮะทั้งกล้องหน้ารถใครมีมือถืออะไรก็หยิบขึ้นมาถ่ายหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปเพราะมีตำรวจเข้ามาระงับเหตุแล้ว เหตุการณ์มันยังไม่จบครับคุณผู้ชมเพราะว่าปรากฏว่าหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับ มีการระดมคนและหน่วยกู้ภัยพันธมิตรหลายสิบคนโดยเฉพาะทางฝ่ายของหน่วยกู้ภัยรวมใจเนี่ยบุกไปที่สำนักงานของมูลนิธิเพชรเกษมฮะก็คืออยู่ที่ถนนช้างคลานอำเภอเมืองมีสายตรวจปราบปรามของสภ.เมืองเชียงใหม่เนี่ยก็เลยต้องเดินเดินทางไปดูแลความสงบเรียบร้อยสุดท้ายคู่กรณีมีการเข้าไปคุยเจรจากันในสำนักงานแล้วก็แยกแยกย้ายออกจากกันในที่สุดนะครับจนกระทั่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้วันนี้ฮะทางฝั่งของประธานมูลนิธิเพชรเกษมฮะ ทางคุณสหชาติลิ้มเจริญภักดีนี่เอาหลักฐานมาเป็นภาพกล้องวงจรปิดทั้งที่โรงพยาบาลมหาราชนครและเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าโดนปิดล้อมสำนักงานเนี่ยเข้ามาแจ้งความกับสภ.เมืองเชียงใหม่ บอกว่าต้องการแจ้งความดำเนินคดีกับคู่กรณีในข้อหาบุกรุกเคหสถานและข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะครับเขายืนยันนะครับบอกว่าทางฝั่งเขาก็คือมูลนิธิเพชรเกษมเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องเมื่อ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา เข้ามาเปิดสาขาดำเนินการที่จังหวัดเชียงใหม่มีการทำบันทึกข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู กับทางฝั่งคู่กรณีก็คือกู้ภัยร่วมล้านนาเชียงใหม่แล้วว่ามีการมอบพื้นที่ดังกล่าวให้กับมูลนิธิเพชรเกษมเนี่ยดำเนินการเหมือนก็เขาอ้างว่าเขาทำ เอ็ม โอ ยู แบ่งเขตกันนะ
ครับ
ว่าเออเขตอย่างนี้นะไม่มีการล้ำกันอะไรต่างๆก็เป็นการทำงานภายใต้ เอ็ม โอ ยู นั้นไม่ได้ทำโดยพลการเรามีขอบเขตที่กำหนดเอาไว้แล้วแล้วใน เอ็ม โอ ยู เนี่ยก็ลงนามโดยนายกสมาคมกู้ภัยร่วมล้านนาก็คือฝั่งคู่กรณีที่มีอำนาจในสมาคมเองด้วยเอาลองฟังมุมนี้ก่อนนะ
เรามีขอบเขตของเราอยู่แล้วนะครับ ในส่วนขั้นตอนอย่างอื่นเนี่ยเราก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ แต่ เอ็ม โอ ยู ตัวเนี้ย นะครับ ผู้ลงนามกับเราคือนายกสมาคมผู้มีอำนาจของสมาคมเราเราถึงได้เข้ามาดำเนินการนะครับ ส่วนเหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เราไปสนับสนุน รับผู้เสียชีวิตเนื่องจากมีการร้องขอนะครับ เราได้รับการร้องขอเราก็ไปดำเนินการผู้เสียชีวิตนะครับ ตามหนังสือส่งตัวร้อยเวรเป็นผู้ ร้อยเวรพนักงานสอบสวนเป็นผู้ ออกหนังสือส่งตัวเซ็นหนังสือส่งตัวให้เรานำผู้เสียชีวิตไปส่ง ที่ โรงพยาบาลเพื่อชันสูตรพิสูจน์ผลต่อไป
อ่านี่ทางฝั่งเขาบอกมี เอ็ม โอ ยู อยู่แล้วนี่ทางฝั่งเพชรเกษมเขาก็บอกยืนยันหลังจากนั้นปรากฏก็โดนหน่วยกู้ภัยหลายหน่วยอย่างที่ว่าเนี่ยฝั่งคู่กรณีเนี่ยก็ไปรวมตัวกันแล้วมาปิดล้อมรถที่ไปส่งศพที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะหลบเลี่ยงแล้วแต่ก็ยังมาขวางอีก
อืม
ส่วนแต่ก็ถามนะทางฝั่งคุณพี่สหชาติเนี่ยว่าเอมันจะมีช็อตหนึ่งนะมีคนหนึ่งถือท่อนเหล็กเนี่ยเนี่ยเป็นฝั่งของพี่นะเป็นฝั่งของเพชรเกษมนะที่ถือท่อนเหล็กเนี่ยอันนี้คุณสหชาติบอกเขาป้องกันตัว
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยยังมีการตามไปคุกคามพวกเขาถึงสำนักงานอีกเขาก็ต้องป้องกันตัวทางมูลนิธิยืนยันจะแจ้งความฝั่งคู่กรณีข้อหาบุกรุกกักขังหน่วงเหนี่ยวเพราะเขาเป็นผู้ถูกกระทำแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความอีกที่หนึ่งก็คือสภ.ภูพิงราชนิเวศด้วยเพราะเป็นท้องที่เกิดเหตุที่โรงพยาบาลมหาราชนครเนี่ยเพิ่มอีกหนึ่งคดี
ครับนอกจากนี้นะครับผู้สื่อข่าวยังไปนะคุยกับคุณสุมาลีผู้จัดการมูลนิธิรวมใจเชียงใหม่
อ๋ออีกฝั่งหนึ่งนะ
อีกฝั่งหนึ่งให้ข้อมูลว่าโดยหลักการทำงานของหน่วยกู้ภัยในจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เขาแบ่งพื้นที่รับผิดชอบให้แต่ละหน่วย
อ่า
ที่ผ่านมาหลายสิบปีไม่เคยเกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันครับ กรณีที่เกิดขึ้นทราบว่าหลังเกิดเหตุทางพนักงานสอบสวนร้องขอมายังมูลนิธิรวมใจเพื่อให้ไปรับศพส่งชันสูตรซึ่งมูลนิธิก็ส่งรถไปตามคำขอแต่กลับพบว่าหน่วยกู้ภัยหน่วยอื่นมาถึงก่อน แล้วก็อ้างว่าพนักงานสอบสวนให้นำศพไปส่ง ซึ่งมูลนิธิก็ไม่ได้ขัดข้องปัญหาพวกนี้จะไม่เกิดขึ้นหากทุกหน่วยงานทำงานร่วมกันภายใต้กฎกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ ขณะที่ทางด้านรักษาการนายกสมาคมกู้ภัยร่วมล้านนาเชียงใหม่คุณไพโรจน์พรหมธารา
แต่อยู่ในรถ
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในรถตู้เข้าไปในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ตามคลิปภาพ เขาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่มูลนิธิเพชรเกษมนำศพออกจากที่เกิดเหตุไปส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ก็ได้รับการประสานงานจากรถกู้ภัยรวมใจขอให้ตามเข้าไปโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เพื่อสอบถามเหตุผลว่าทำไมถึงไปรับศพข้ามเขต โดยขับรถเข้าไปแค่คันเดียวยืนยันว่าไม่ได้ปิดล้อมอะไรตามข่าวไปแค่คันเดียวในรถก็มีแค่ตนกับอาสาสมัครอีกคนที่เป็นผู้หญิงด้วยซ้ำแต่กลับกลายเป็นว่าไม่พอใจ เรียกพวกมาเพิ่ม มาอีกหลายคันมาสมทบจนเป็นเหตุการณ์ตามคลิป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนเองเป็นฝ่ายที่ถูกคุกคามและยืนยันว่าจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีข้อหาข่มขู่คุกคามด้วย
อืม
ส่วนบันทึกข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู ที่มูลนิธิเพชรเกษมนำมาอ้างเป็นหลักฐานในการทำงานถือว่าเป็นเอกสารที่ไม่มีผลครับเนื่องจากนายกสมาคมกู้ภัยร่วมล้านนาเชียงใหม่ที่ลงนามมอบพื้นที่ในเอกสารดังกล่าวเขาหมดวาระไปตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
ไม่ได้ทำครับ
อืม
ผมรักษาการแทนนายก เพราะนายกคนเก่าเขาหมดวาระไปแล้ว ตามข้อบังคับสมาคม
โดยสรุปคือถ้าถ้าฝั่งพี่จะอธิบายก็คือไม่ได้มีการทำข้อตกลงอะไรกันเลย
ไม่มีครับ ไม่เคยมีการทำข้อตกลงกับทางนู้นครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ในระบบของสสจด้วย
ใช่
ก็ ก็วิ่งตามใจ
ครับ
โอ้ฝั่งหนึ่งคือเพชรเกษมอ้างว่ามี เอ็ม โอ ยู ตกลงกันไว้แล้ว
อ่า
ทางฝั่งของร่วมใจล้านนากับรวมใจเนี่ยเขาบอก เอ็ม โอ ยู ไม่มีผลเพราะคนลงนามเนี่ยหมดวาระไปแล้ว
เออ แต่ก็แปลกๆนะ เพราะว่ามัน เอ็ม โอ ยู มันจะหมดวาระตามคนลงนามเหรอ
อืม
จริงๆมันก็ต้องเป็นข้อตกลงร่วมที่ก็ทำร่วมกันกับองค์กรระหว่างองค์กรหรือเปล่า
เออไม่รู้นี่มันก็เลย
อันนี้นี่ก็ตั้งข้อสังเกต
ก็เลยกลายเป็นอ้าวข้ามเขตอีกแล้ว
ครับ
นะฮะเรื่องของเขตอีกแล้วนะฮะปรากฏว่าพอเนี่ยฮะมีปัญหากันแบบนี้ทำให้ทางตำรวจบ้างฮะผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่พันตำรวจเอกปรัชญาทิศลาล่าสุดก็เลยออกมาบอกว่า กรณีที่มีการแจ้งความเนี่ยเอาละเดี๋ยวตำรวจก็ดำเนินการตามขั้นตอนเรียกสองฝ่ายมาสอบถามมาสอบปากคำยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับจะมีการดำเนินคดีตามพยานหลักฐานที่ปรากฏแล้วเดี๋ยวคงต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยเพื่อหาทางออกป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะฮะ
ครับ
นี่ฮะ เกิดบ่อยนะลักษณะเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้
ใช่
ทั้งคนป่วยคนตาย
ครับ